สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีจ้าแนวทางของวันที่4เดือน5จ้าพฤษภา2568วันอาทิตย์เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเขาแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยเนาะถ้ามีเสียงดังรบกวนขอโทษขออภัยหลายเนาะจ้าอยู่ที่ทำงานจ้ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์กับบ่ได้หยุดจะมาทำงานตามปกติ สำหรับผล ลาวสามัคคีมื้อวานจ้ะมื้อวานนี่ลงให้มื้อแรกเนาะสำหรับลาวสามัคคีของเฮาจะหลังจากห่างหายไปโดน ลาวสามัคคีวันที่3ให้เลขเด่น2กับ3สำหรับผลเข้ามา6 9 1 1 6จ้าโอ้โห1ดักบนดักล่างกันเลยทีเดียวเนาะแนวทางนี้ก็อีกแนวทาง หั่งเสงแนวทางลาวสามัคคีแนวทางหวยลาว ไอ พัฒนาแนวทางหุ้นดาวโจนส์นี่ช่วงนี้รู้สึกว่าสิออกมาในแนวแบบสไตล์เดียวกันเนาะเอาแบบว่าตัวเดียวสิมาบนมาล่างกันเลยทีเดียว สำหรับลาวสามัคคีของเฮาวันที่3ลงให้มือแรกถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะ1บน1ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ โอ้โหเงือดไหล สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะขอไปไว้นิดหนึ่งเนาะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ วันอาทิตย์กับบริยุทธ์ ทำงานคือเก่า จังได้กะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีของเฮาจะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางมีเข่ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้า เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ลงให้มือแรกบ่มานเลยมื้อนี้รุ่นต่อจากมื้อนี้ได้เลขเด่นโตเก่า2กับ3จะสายวิ่งสายลูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ ขอไปไวนิดนึงจ้า27สำหรับเด่น3คูณ3เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า หุ้น โอ้บ่แม่นหุ้นเนาะ ลาวสามัคคีจ้ะลาวสามัคคีนี่ออก สองทุ่มครึ่ง เนาะออกถูกมื้อเนาะจ้ะ เน้น38 35 25 27ละกันจะเบิ้ลเลขเด่น22 33มื้อนี้ขอเน้นไปที่33 เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางลาวสามัคคีของวันที่4จ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะสำหรับลาวสามัคคีจ้ะมื้อใดเพราะว่าก็เดี๋ยว สิหาคำนวณเบิ่งอีกสูตรใหม่สำหรับลาวสามัคคีของเฮามื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า